สวัสดีค่ะพบกับช่อง Nonny.com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราไม่มีแขกรับเชิญนะคะ ก็ตอนนี้
เรามีแขกรับเชิญนะคะ เป็นคนสวยๆตรงนี้นะคะ ชื่อช่อง Smile May ค่ะ ไปกด subscribe นะคะ แล้วก็กดอันช่องนี้นะคะ โอเค ดีมากค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน
ล้อเล่นล้อเล่น
wowpony นะคะ สาขาเซนทรัลลาดพร้าวนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันไปกันเลย มีของ rare เต็มเลย ดูดิ ของ rare เยอะมาก กำลังทำงานอยู่
ช่วยด้วย
แล้วพี่แพรก็กำลังจะขโมยพีชไอบู
เดี๋ยวยังไม่ได้ทำเลยไหวไหม
กำลังแปะราคาอยู่ ตอนนี้เรามาอยู่กับพี่เมย์จากช่อง
ไม่ใช่พี่เมย์ค่ะ นี่คนสวยค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาถ่าย
มีสลามของพี่ตูนด้วยนะคะ แล้วก็มีของพี่เจด้าด้วย นี่ใสมาก ใสปิ๊งเลย น่ารักจะเป็นยูนิคอร์นนะคะ ของแบรนด์วาวาอิสกุชิ น่ารัก แต่ตังค์ไม่พอ นี่นะคะก็จะเป็นหมีนะคะมาใหม่เลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของแบรนด์อะไรนะคะน่าจะเป็น KT Bakery นะคะ นี่มีสองสีจะเป็น สีอ่อน แล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ สวยมาก ชิ้นใหญ่มากเลยกลิ่นหอมด้วย
พี่พาไหนกล้องหนูอยู่ไหน
ตอนนี้พี่พามาแจกสลามนะคะ
แฮชแท็กบาบาพามีโซเชียลอะไรบ้าง
โซเชียล ถ่ายรูป
โอเค แล้วเดี๋ยวเอา
พี่เจด้านะคะ นี่ยูนิคอร์นนะคะ
วาวาอี
สวยมากเลยอ่ะ สวยมาก น่ารัก แอบบีบ โอ้ slow มาก
จะตับแตกแล้วนะเนี่ย ตอนนี้เราอยู่กับพี่จีน่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะ มีคนเสนอหน้ามาด้วย
ร้าน wowpony ร้านที่เป็นแหล่งรวมของเด็กเรียบร้อย
เรียบร้อย เราจะมาบีบซากุระ
เราจะฝากช่องนะคะ ช่องชื่อ YN Channel นะคะ ไปกดซับด้วยนะ
เรากำลังจับฉลากกันอยู่ ทุกคนมองมาที่กล้อง
แม่จับใหม่
ไม่มองอยู่ข้างหลัง
และท้ายสุด น้องคนนี้อีกแล้ว คนนี้แม่อ่านไป10 รอบแล้ว
เมมหาย ตอนนี้อยู่กับพี่มิงนะคะจาก channel มิงมิงนะคะอย่าลืมไปกดติดตามนะคะ